สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะไปเที่ยวน้ำตกคลองมะเดื่อนะครับ จังหวัดนครนายก
วันนี้เราจะไปกันที่ The Bird Camp นะคะ
เราจะไปนอนกลางเต็นท์นะครับวันนี้
แถวนี้สะดวกสบายนะคะร้านค้าเยอะ เซเว่นมีทุกซอย
วิวสวย ตรงนี้นะ
ไหน นี่
นี่นะครับ The Bird Camp
The Bird Camp เจอแล้ว เพื่อนๆตามกันมาได้นะคะ
อันนี้ทางเข้า ใครที่อยากมาก็ดูบรรยากาศนะครับช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
มีพี่ๆมากางเต็นท์เยอะมากวันนี้มีรถหลายคันแล้ว วันนี้เราไม่เหงานะคะเราไม่ได้เหมาลานนะคะ
ค่ากางเต็นท์150 บาทนะครับ
แต่วันนี้เรามาจองแบบไม่ติดลำธารนะคะ
เอาให้จอดรถด้านนอก
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเช็คอินก่อนนะคะ
เช็คอินเดี๋ยวเราพาเราเดินไปดูนะครับว่า สำรวจพื้นที่ก่อนใครที่อยากมาจะได้รู้ว่า พื้นที่โดยรวมเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไว้ไปชมกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานกลางเต็นท์แล้วนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศนะคะ นี่เต็นท์ของเรา วันนี้น้ำแรงมากนะคะ พี่เขาบอกเมื่อคืนฝนตกหนักนะคะ ตอนเย็นเราจะเล่นน้ำได้หรือเปล่า โอ้ยนี่เขามีป้ายธงแดงด้วย น้ำเยอะ เป็นที่กลางริมแม่น้ำเขาจะคิดค่าบริการเพิ่ม200นะคะ คน ว้าว อันนี้คือน้ำธรรมชาตินะคะ ไหลมาจากภูเขาลูกนู้น ที่กางเต็นท์ก็อยู่ข้างๆแม่น้ำเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูเต็นท์เราดีกว่า เป็นไงบ้าง
กางเต็นท์
อันนี้เต็นท์เราขนาดกี่คน4 คน
3 คน
3 คน นี่แล้วเขามีบริการรถเข็นด้วยนะคะ นี่อุปกรณ์ของเราขอลงมาแค่นี้ก่อน อันนี้คือร้านสวัสดิการนะคะ ก็มีขายขนม ที่นี่มีห้องน้ำ แยกชายหญิงนะคะ จุดนู้น อันนี้จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นห้องน้ำผู้ชาย เห็นไหมเอ่ย อันนี้เราโชว์ นี่พี่ๆเขาก็ มาเป็นแก๊งนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆ ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวขอเวลากางเต็นท์แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ พ่อบ้านก่อน ว่าไงคะ
สนุก เดี๋ยวพาเล่นน้ำ
จริงเหรอ
เดี๋ยวพาเล่นน้ำ
ที่เขาบอกมันเล่นยังไม่ได้อ่ะ
น้ำไม่ใช่เหรอ
น้ำเยอะ ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนเย็นนะคะ ไปเล่นน้ำกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะครับ หลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จนะครับ วันนี้พามาเที่ยวคลองมะเดื่อนะครับ วันนี้น้ำเยอะมากเลยนะครับ มาดูพี่ๆเขาล่องแก่งนะครับ เขากำลังล่องแก่งกันอยู่ อันนี้คลองหนึ่งนะครับคลองหนึ่ง
เราเล่นไม่ได้แล้วเนี่ย
น้ำเยอะครับ
<laughs>
อันนี้เขาปลูกอะไรวะ รถข้ามได้นะครับ เมื่อกี้มีรถข้ามไปคันหนึ่ง
ค่ะทุกคนแล้วก็ตอนนี้เรามาถึงที่กางเต็นท์แล้วนะคะ นี่จุดกางเต็นท์ของเรา ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ติดน้ำตกนะคะคลองมะเดื่อนะคะ มีลำธารด้วย อยู่ข้างหน้าเต็นท์เรา อันนี้คือเรากางเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือโรงแรมของเรา นี่ ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ
ฝากหัวใจพี่ลอยลงไปบนสุธา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงแม้รำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุดาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนโอนให้ชายทุกคนเดินผ่านโอนให้ใจ นั้นให้ วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
หลังจากที่เรากางเต็นท์เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว บรรยากาศดีนะครับ วันนี้ ฝนตกปล่อยๆนิดๆหน่อยๆเพื่อนสมาชิกของเราก็ใกล้เต็มลานแล้วนะครับ
ตก
ตอนนี้
มีกี่เต็นท์ นับดูสิ
มีหลายเต็นท์อยู่นะครับ
ประมาณ
ประมาณกี่เต็นท์
10 กว่าเนาะ
น่าจะได้อยู่รถเยอะอยู่นะครับรถเกือบเต็มลานจอดเลย ตอนนี้เรากำลังกินหมูกระทะนะครับนี่นะครับหมูกระทะเรา บรรยากาศสุดยอดเลยเพื่อนๆกินหมูกระทะฝนปล่อยๆนิดๆนอนเย็นสบายนะครับ วันนี้ไฟฟ้ามีนะครับ ปลั๊กพ่วงมาได้เลยตามสบาย
ไฟฟ้า
แต่วันนี้เรายังไม่ได้ใช้ไฟเขานะครับ เรามีอุปกรณ์ของเรามานะครับ
เรามีแบตสำรอง
เรายังไม่ได้เดินสายไฟมานะครับช่วงนี้ฝนตกอยู่ บรรยากาศดีมากเลย นอนฟังเสียง น้ำไหล
เสียงจิ้งหรีด แล้วก็มีอึ่งอ่างด้วย
มีแมงนิดๆหน่อยๆนะครับ
<laughs>
พอได้รบกวน วันนี้ก็ ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับเพื่อนๆ
ปิดคลิปด้วยหมูกระทะนะคะ
ไว้ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปที่ไหน อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ พวกเราจะได้มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
จ้า บ๊ายบาย